สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็ลงแต่คลิปสั้นๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นลงคลิปยาวมั่งนะคะ เพราะว่าลงไปตั้งนาน แต่ยังไม่ได้รับเบียร์จาก YouTube สักบาทที่นะคะ ก็ลงคลิปยาว ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันมั่งนะคะ แต่ว่าคลิปไหนที่ท่านว่าท่านมีแล้วท่านเบื่อแล้วท่านก็ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาชมนะคะ แต่ถ้าว่าท่านไหนคิดว่ามีแล้วแต่อยากจะมาส่งแรงใจกำลังใจให้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญราคาสองบาทนะคะ แต่ละเหรียญก็มีรอยปากกาขีดเขียนเอาไว้ เพราะว่าแม่ค้าในท้องตลาดก็ลงนะคะกลัวจะลงกับเหรียญบาทก็เลย นำปากกาสีเมจิกนะคะมาขีดเขียนไว้ก็ไม่ว่ากันนะคะ คนที่เอามาลงคลิปก็ไม่ ได้ลบออกนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ เหรียญนำไม้รับชมซ้ำปอโซ่นะคะ เป็นเหรียญราคาสองบาทสี่เงินนะคะ ซึ่งสี่ตองอันแต่ละปอโซ่ก็มี หมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสี่เงินก็ถือว่าอ้าอยากอยู่นะคะ ในราคาสองบาทแบบนี้นะคะ เรามาพลิกดูด้านหลังนะคะ แต่ว่าเหรียญทั้งสามเหรียญนี้ก็เป็นประเทียน กลับทั้งนั้นนะคะ พลิกดูว่าประเทียนกลับไม้นะคะ มาดูปอโซ่เรกนะคะ ปอโซ่เรกก็พลิกให้ดูเป็นประเทียนกลับจริงๆนะคะ ก็คือปอโซ่สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะ ราคาสองบาทนี่ดู เป็นประเทียนกลับนะคะ ชัดเจนนะคะ โครงชัดเจน ต่อไปเหรียญตรงกลางนะคะ มาดูกันแล้วนะคะ เหรียญตรงกลางว่าเป็นปอโซ่หาเลย ตรงกลางก็จะเป็นปอโซ่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะ ก็ถือว่า ชี้ให้ดูสักนิดนะคะ ก็ถือว่ายังไม่เขาสักเท่าไรที่นะคะ เหรียญสุดท้ายในเมื่อมีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดแล้วนะคะ ก็ ตัดมาก็สี่สิบเก้าเหรียญต่อไปใต้ทุกท่าน ใต้ดูก็จะรู้ว่าสองพัน ห้าร้อยห้าสิบนะคะ อืมสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จริงเหมือนที่บอกนะคะสี่สิบเก้า สี่สิบแปดก่อนแล้วก็สี่สิบเก้าแล้วก็สองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะสามเหรียญนี้ ไล่ตาลอาจจะมีแล้วแต่ไล่ตาลอาจจะยังไม่มีสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่นะคะ บางทีส้มใด เล็กน้อยอยู่เลยก็ รับชมแล้วก็ไปหาเก็บให้ได้นะคะสามปอโซนี้ก่อนอันดับแรกนะคะสำหรับอ่า ร้านที่รับซื้อหรือว่านักสะสมที่สะสมกันนานๆแล้วคงจะมีเยอะแยะแล้วก็ไม่ว่ากันนะคะขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจแรงใจให้ช่องเหรียญของรักของหวง สัญญาว่าจะนำเหรียญไม้รับชมธนบัตรไม้รับชมอยู่เรื่อยๆนะคะไปหามาจากปู่ย่าตายายมั่งพี่น้องมั่งจนก็ก็บางทีก็รำคาญเลยนะคะของเองมีไม่ครบก็ต้องไปหามาจากญาติพี่น้องก็ก็ให้นะคะ แต่ว่าพอถ่ายรูปเสร็จลงคลิปเสร็จก็ต้องง่ายเขากลับทันทีพี่น้องก็ก็หวงไว้ให้ลูกให้หลานก็ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ก็ก็ประคุณอีกครั้งนะคะแล้วหวังว่าคลิปต่อๆไปถ้าลงคลิปยาว ตานก็คงจะเข้ามาส่งแรงใจให้ช่องเหรียญของรักของหวง นะคะเพราะว่าจะสลับกับคลิปสั้นๆนะคะเพื่อให้ หลายๆท่านเปลี่ยนบรรยากาศในการรับชมนะคะ วันนี้ให้ดู เหรียญสองบาท ที่เป็นพระเศียรกลับโขนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ดูเหรียญที่แปลกๆไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ